ข้าราชการต้องทำหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดทุกคนจริงหรือไม่ ถ้าทำแล้วทายาทตามกฎหมายจะถูกตัดสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดจริงหรือเปล่า มีคำถามเกี่ยวกับการทำหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดนะครับว่าข้าราชการทุกคนจำเป็นต้องทำไว้หรือไม่และหากทำแล้วทายาทที่มีสิทธิตามกฎหมายจะถูกตัดสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดจริงหรือเปล่าเรามาเคลียร์เรื่องนี้กันครับ ขอตอบเลยนะครับว่าข้าราชการทุกคนควรทำหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดครับเนื่องจากเงินบำเหน็จตกทอดเป็นเงินที่ทางราชการจะจ่ายให้แก่ทายาทของข้าราชการที่กำหนดไว้ตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญได้แก่คู่สมรสบุตรและบิดามารดาเป็นลำดับแรกครับซึ่งหากบุคคลเหล่านี้เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับและข้าราชการหรือผู้รับบำนาญท่านนั้นไม่ได้ทำหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดไว้สิทธิในบำเหน็จตกทอดจะเป็นอันยุติลงครับคือไม่มีใครสามารถมาขอรับเงินได้อีกนั่นเองครับแต่ถ้ามีการทำหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดไว้บุคคลที่มีชื่อในหนังสือแสดงเจตนานั้นก็จะสามารถมารับเงินบำเหน็จตกทอดได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหนังสือแสดงเจตนาจึงเหมือนเป็นการเพิ่มจำนวนผู้มีสิทธิ์รับบำเหน็จตกทอดให้มากขึ้นนั่นเองนะครับและก็ไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์สำหรับทายาทที่มีสิทธิ์ตามกฎหมายที่ได้รับบำเหน็จตกทอดแต่อย่างใดครับ สำหรับการทำหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดข้าราชการหรือผู้รับบำนาญสามารถแจ้งกับนายทะเบียนต้นสังกัดของตัวเองได้นะครับโดยกรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มที่กำหนดและสามารถระบุจำนวนผู้มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จตกทอดได้กรณีที่ระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดไว้มากกว่าหนึ่งคนให้กำหนดส่วนที่จะมีสิทธิ์ได้รับให้ชัดเจนด้วยนะครับเช่นนายกให้ได้รับหนึ่งส่วนนางสาวขอให้ได้รับหนึ่งส่วนและเด็กหญิงคอให้ได้รับสองส่วนเป็นต้นครับถ้าเคลียร์ชัดแล้วก็แชร์ได้เลยครับ